ใครคนไหนกำลังมองหาร้านเติม game pass และรับฟาร์ม map ต่างๆ นี่เลย REXIZ SHOP มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และกด game pass และเติม Robux ด้วยระบบ ID Pass และ VIP Server และก็มี ID ไก่ตันต่างๆ และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย บอกเลยว่าโคตรดี จัดเลยจัดเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน ผมฮาร์ดวันนี้ผมจะมารีวิว เกียร์2ฮึบฮึบ ย่า โอ้ยไปไกลจังวะ วันนี้ผมจะมารีวิวผลยางกันนะครับทุกคน ผลของมังกี้ดีลูฟี่กันนะครับทุกคน ผมบอกเลยนะครับทุกคน ผลยางในเวอร์ชั่นใหม่นี้ 17.3 โคตรเท่ โคตรเฟี้ยว มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันฮึบฮึบโอ้ย โอเคครับทุกคน นี่คือผลยางเวอร์ชั่นที่ยังไม่ตื่นนะครับทุกคน เอาจริงๆมันยังไม่มีตื่นหรอก พูดไปงั้นแหละ ผลยางมีทั้งหมด 5 skill นะครับทุกคน ผมบอกเลยนะครับทุกคน skill แต่ละ skill เนี่ยโคตรเฟี้ยวเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ก่อนจะไปดู skill กันนะครับทุกคน นี่คือความสามารถของผลยางนะครับ ดูนะ เดี๋ยวผมจะโจมตีใส่ตัวนี้นะ กดคลิกซ้ายเลยนะครับทุกคน ดูนะ ฮึบ โอ้ยทุกคน damage 2,000เลยอะอันนี้แค่โจมตีปกตินะครับทุกคน ฮึบ อุ้ยแรงว่ะโอเคครับทุกคนต่อไปก็เป็น skill นะครับทุกคน skill แรกนะครับ skill แรก skill Z นะครับชื่อว่า Cannon ครับผมฮะใช้ค่า Mastery 25 ครับผมฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองโจมตีใส่ตัวนี้นะกด skill Z เลยนะครับฮึบ อุ้ย damage 2,900เลยอะเกือบจะ 3,000 แล้วเดี๋ยวผมจะลองโจมตีระยะไกลดูนะครับทุกคนฮึบ โอ้ทุกคนมันต้องโจมตีใกล้อะโจมตีไกลไม่ค่อยได้มันต้องโจมตีใกล้นะครับทุกคนฮึบ อุ้ยทุกคนครับ damage อย่างแรงอ่ะและอีกอย่างนะครับทุกคนพอศัตรูโดน skill นี้เข้าไปศัตรูก็จะกระเด็นครับผมฮะโหรุนแรง skill ต่อไปนะครับทุกคน skill F นะครับ skill F ใช้ค่า Mastery 80ครับผมฮะชื่อว่า Slide Shot ครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงดูเหมือนว่ามันจะเป็น skill เคลื่อนที่นะครับทุกคนดูนะเดี๋ยวผมจะลองพุ่งไปตรงนี้นะครับทุกคนตรงนี้กด skill F ค้างนะครับหุย ทุกคนครับพอเรากด skill F ค้างใช่ไหมครับทุกคนมันจะเป็นการชาร์จนะครับดูนะดูนะฮึบ โอ้ย เอาเรื่องว่ะฮึบ โหทุกคนพอเราชาร์จเนี่ยมันจะไปไกลมากครับทุกคนยังเฟี้ยวเลยไปไกลมากอ่ะไหนลองไม่ชาร์จดิดูนะดูนะฮึบ โอ้ทุกคนครับถ้าเราไม่ชาร์จมันจะพุ่งไปไม่ไกลเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองพุ่งไปหาศัตรูนะครับทุกคนดูนะกด skill F ค้างนะครับฮึบ เอาเลยนะฮึบ หุย damage 3,700เลยนะครับทุกคนยังโหดอ่ะถ้าหากเราชาร์จเต็มอ่ะไหนลองไม่ชาร์จดิฮึบ โอ้ damage 2,600ก็แรงอยู่นะก็แรงอยู่ skill ต่อไปนะครับทุกคน skill X นะครับ skill X ใช้ค่า Mastery 50ครับผมฮะชื่อว่า Smash ครับผมฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงเราต้องมาอยู่ใกล้ๆศัตรูนะครับทุกคนฮึบ อุ้ย damage 3,500เลยนะครับทุกคนแรงมาก skill นี้ต้องโจมตีระยะใกล้นะครับทุกคนฮึบ damage 3,500เลยพอศัตรูโดน skill นี้เข้าไปนะครับทุกคนศัตรูก็จะกระเด็นขึ้นบนท้องฟ้านะครับแต่ข้อเสียคือมันต้องโจมตีระยะใกล้นะครับทุกคนไหนลองกระโดดดิ อุ้ยกระโดดก็ได้นี่ว่ะ skill ต่อไปนะครับ skill C นะครับผม skill C ใช้ค่า mastery 125ครับผมฮะชื่อว่า Rush ครับผมฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองโจมตีศัตรูนี้นะดูนะทุกคนดูนะฮึบ อุ้ย อุ้ย damage ทำไปประมาณ 5,000 เลยนะครับทุกคนถ้าหากโจมตีต่อเนื่องรุนแรงนะเดี๋ยวลองใหม่ดิฮึบ อุ้ย โอ้ทุกคนครับ damage ปกติอยู่ประมาณ200ครับผมอะ230ก็ถือว่าแรงนะถ้าหากศัตรูโดนเต็มๆมาแบบต่อเนื่องเลยอะ skill ต่อไปนะครับทุกคน skill V นะครับ skill V ใช้ค่า mastery 225ครับผมอะชื่อว่า transformation ครับผมผมบอกเลยนะครับทุกคน skill V คือเฟี้ยวฟ้าวมากครับดูนะฮึบเกียร์2 ทุกคนครับร่างกายเราก็จะเป็นสีชมพูนะครับทุกคนออกไปทางสีม่วงหน่อยนึงแล้วก็มีควันออกมาด้วยครับทุกคนเป็นแบบว่าเหมือนในอนิเมะเลยนะครับทุกคนทุกครั้งตอนลูฟี่ใช้เกียร์2อ่ะมันจะมีควันออกมานะครับอย่างเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนถ้าผมอยู่ในร่างเกียร์2เนี่ยแล้วผมใช้ skill Z skill X skill C กับ skill F อ่ะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองโจมตีปกติก่อนนะครับทุกคนดูนะฮึบ ย่า อุ้ย damage 2,300นะครับทุกคนดูเหมือนว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทุกคนฮึบ ทุกคนครับดูเหมือนว่ามันจะโจมตีเร็วขึ้นด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง skill Z ดูนะครับทุกคนว่าเฟี้ยวแค่ไหนฮึบ โอ้ย damage 3,400โอ้ยยังโหดฮึบ อุ้ยทุกคนครับดูเหมือนว่า skill มันจะโจมตีเร็วขึ้นด้วยนะครับทุกคนฮึบ โอ้โหยังโหดเลย skill ต่อไปนะครับทุกคน skill X นะครับ skill X เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนดูนะดูนะ ฮึบ อุ้ยดูเหมือนว่ามันจะเคลื่อนที่ไปหาศัตรูแบบรวดเร็วนะครับทุกคนแล้วก็โจมตีบนอากาศอย่างเท่อะเอาใหม่นะฮึบ อุ้ย damage ทำไปประมาณ 3,800 เลยนะครับทุกคนแรงว่ะฮึบ เหมือนมันสามารถ warp ได้นะครับทุกคน skill X เนี่ย skill ต่อไปนะครับ skill C นะครับ skill C เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ย่า หุย โอ้โห damage ทำไปประมาณ 9,000 เลยนะครับทุกคนยังโหดอ่ะโอ้โหและดูเหมือนว่าพอเรา skill ใส่ใช่ไหมครับทุกคนก็จะทำ damage ประมาณ 300 ขึ้นไปนะครับทุกคนยังโหดอ่ะดูนะดูนะ นี่ทุกคนดูดิ300 380หุย skill มันแรงอะ skill C อะตอนลูฟี่กลายเป็นเกียร์2อะ skill จะแรงทุก skill เลยนะครับทุกคน skill ต่อไปนะครับทุกคน skill F นะครับ skill F เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนว่า skill F เนี่ยโหดแค่ไหนในเกียร์2เดี๋ยวผมจะลองพุ่งไปหาศัตรูนะครับกด skill F ค้างนะครับฮึบ เอาแล้ว ย่า อุ้ย damage 3,900เลยนะครับทุกคนเกือบจะ 4,000น่ะไหนลองไม่ชาร์จดิฮึบ อุ้ย 2,600โหทุกคนครับ damage ก็ถือว่าแรงมากครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเคลื่อนที่ดูนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงดูนะทุกคนดูนะฮึบ เดี๋ยวผมจะลองพุ่งไปตรงนี้นะครับ ฮึบ อุ้ย ทุกคนครับพุ่งไปไกลมากครับทุกคนอย่างเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนฮึบ ฮึบ อุ้ย ไปไกลมากกว่านี้ไม่ได้วะไหนลองไม่ชาร์จดิ โอ้ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ <laughs> ทุกคนครับ skill F ในร่างเกียร์2เนี่ย ทั้งพุ่งเร็วและพุ่งแรงมากครับทุกคน สุดยอดมาก โอเคครับทุกคน การรีวิวก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากผมรีวิวผิดพลาดอะไรตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถติและบอกกันได้นะครับทุกคน และอย่าลืมไปใช้บริการร้าน REXIZ SHOP ด้วยนะครับทุกคน ผมบอกเลยว่าร้านนี้ดีมากครับ มีทั้งกด game pass มีทั้งเติม Robux เติมได้ทั้ง VIP Server แล้วก็ ID Pass เลยนะครับทุกคน แล้วก็มีกดรหัสไก่ตันแบบถูกๆด้วยนะครับทุกคน ผมบอกเลยนะครับ รหัสไก่ตันแต่ละอันเนี่ยคือเฟี้ยวฟ้าวมากครับ แล้วก็โหดด้วย และอีกอย่างนะครับทุกคน ร้าน REXIZ SHOP นี้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย100%แน่นอนครับทุกคน ผมบอกเลยนะครับ โคตรดี อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน ถ้าชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะครับทุกคน ถ้าอยากให้ผมรีวิวผลไหนสามารถบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน REXIZ SHOP ด้วยนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ